สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucid Trader นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงลงทุนอะไรดีนะครับ ต้องบอกว่าการลงทุนเนี่ยคือคือในช่องของผมเนี่ยก็เป็นพวกแบบหุ้น การเทรดหุ้นดูกราฟนะครับ พวก Forex Crypto อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าหลักๆก็เป็นหุ้นใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยการลงทุนเนี่ยนะครับมันมีมากมายหลากหลายเลยนะครับ คือผมแค่คลิปนี้อยากจะนำเสนอว่าในในในการลงทุนนะครับ คือมันมันค่อนข้างกว้างแล้วแบบ เอ่อหลากหลายอย่างมากมหาศาลเลยทีเดียวนะครับ ก็ คือมันไล่ตั้งแต่เอ่อความเสี่ยงต่ำไปสู่ความเสี่ยงสูงนะครับ มันมันก็ตามมาด้วยคือถ้าเราอยากได้ผลตอบแทนที่สูง เราก็ต้องเปิดความเสี่ยงที่สูงตามนะครับ ส่วนถ้าเราเปิดผลเอ่อความเสี่ยงต่ำเนี่ยผลตอบแทนเราก็จะต่ำตามการการลงทุนของเรานะครับ คือถ้าความเสี่ยงต่ำนะครับ อย่างต่ำที่สุดเลยครับ ก็คือแบบเงินฝากใช่ไหมครับ คือดอกเบี้ยตอนนี้ก็โอ้โหน้อยน้อยแบบน้อยแบบสุดๆเลยนะครับ คือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงแบบเอ่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าแบบฝากประจำใช่ไหมครับ แต่ว่าก็คือหลักของเราเนี่ยที่ที่เราลงทุนกันเนี่ย ผมเชื่อว่ามันมันมีอยู่หลักหนึ่งก็คือแบบ เราต้องการชนะเงินเฟ้อนั่นเองนะครับ คือเงินฝากเนี่ยมันอาจจะ ไม่ชนะเงินเฟ้อในในแง่ของ ระยะยาว แต่ว่าถ้าถามว่ามันมันมันเป็น มันเป็นแหล่งลงทุนที่ดีไหม มันก็ คือเป็น มันก็พอได้ถ้าถ้าเรามีวิธีการอื่นมา มาหาเงิน นะครับ แล้วก็นำไปฝากเงินอะไรเงี้ย คือแบบ คือคือจะไปหวังแบบลงทุนแบบโต้งๆ แล้วเอาจะเอาเอ่อดอกเบี้ยจากเงินฝากมาใช้อย่างเงี้ย มัน มันก็แทบจะแบบเป็นไปไม่ได้นะครับ คือแบบระยะยาวเราจะแพ้เงินเฟ้ออย่างเงี้ย มันก็ไม่เหมาะสม แต่ว่าสมมุติว่าเรามีธุรกิจอื่นนะครับ เอ่อ อย่างเช่นแบบทำธุรกิจอย่างเงี้ย แล้วเอาเงินเข้ามาฝากจากเงินรายได้จากธุรกิจมาฝากมาฝากไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็อย่างงี้ยังยังพอชนะ แต่ว่าถ้าถ้าแบบ เอ่อ เงินฝาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย อาจจะไม่ชนะเงินเฟ้อนะครับ ต่อมาคือพันธบัตรนะครับ พันธบัตรก็พวกพันธบัตรรัฐบาลอะไรเงี้ยครับ เพื่อ เอ่อ สำหรับพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยนะครับ ผลตอบแทนนะครับ คือมันก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างต่ำนะครับ ค่อนข้างต่ำ เดี๋ยวผมขอดู โดยเฉลี่ย เฉลี่ยนะ เอ่อ อายุ ห้า ปีผลตอบแทนอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มากกว่าเงินฝากนะ แต่ว่า ก็ยังสู้เงินเฟ้อไม่ได้อะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็น เป็นหนึ่งทางเลือกที่ดี เพราะว่า เอ่อ เงินฝากพันธบัตรไอ้พวกเนี้ย ความเสี่ยงมันแทบไม่ มัน มันแทบไม่มีเลยครับ คือแบบมันก็ลงทุนได้ครับ แต่ว่าจะ จะสู้เงินเฟ้ออย่างเงี้ยไม่ได้ สลากออม ออมทรัพย์เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ประกันสะสมทรัพย์อย่างเงี้ย อันเนี้ยที่ผมจะนำเสนอคือแบบแค่ แค่ให้มองภาพรวมว่า เฮ้ย มัน มันมี เอ่อการลงทุนเนี่ยมันมันมีแหล่งลงทุนมากมายมากมายนะครับ เอ่อพวกความเสี่ยงต่ำก็เงินฝากพันธบัตรสลากออมทรัพย์ประกันสะสมทรัพย์เนี่ยประกันสะสมทรัพย์ก็ดีนะครับในแง่แบบถ้าเราแบบเอ่อเสียภาษีอะไรเงี้ยนะครับคือมันมันก็ช่วยช่วยลดหย่อนภาษีได้และแถมยังแบบสะสมทรัพย์ได้อีกด้วยนะครับสำหรับ เอ่อประกันสะสมทรัพย์เนี่ยผมผมมีทริคนิดนึงนะครับคือสำหรับใครที่แบบขยันหน่อยขยันหน่อยก็ไปเป็นตัวแทน เอ่อของพวกบริษัทประกันแล้วก็ซื้อให้ตัวเองซื้อให้ที่บ้านเนี่ยเพื่อจะได้ค่าคอมมิชชั่นนั้นเนี่ยกลับมาที่ตัวเราเองด้วยอย่างเงี้ยมันก็เป็นเป็นเป็นประโยชน์เพราะว่าการการไปสอบประกันอย่างเงี้ยมันก็แบบ จริงๆเนี่ยตั้งใจนิดนึงก็ก็สอบได้แล้วครับสำหรับการสอบประกันแต่ว่าถ้าใครแบบโอเคมีมีญาติอะไรอย่างเงี้ยก็ก็สามารถไปไปสมัครกับเขาได้นะครับคือแบบก็ได้ลดเหมือนเหมือนได้เงินทอนมานิดหน่อยอะครับก็ก็ช่วยช่วยในการแบบ เอ่อประหยัดเงินมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นทริค ส่วน เสี่ยงขึ้นมาหน่อยเสี่ยงขึ้นมาหน่อยครับอสังหาหุ้นกู้กองทุนรวมนะครับ โอ้หุ้นกู้ก็พวกแบบที่ที่ออกตามบริษัทนะครับผลตอบแทนเป็นเป็นรายปีนะครับแต่ว่าหุ้นกู้ก็จะมีแบบปีเกรดของเขานะครับว่าเป็น A B C อะไรเงี้ยครับก็ต้องดูด้วยนะครับแต่ว่าส่วนมากเนี่ยหุ้นกู้ก็ เอ่อจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยมันก็ อันเนี้ยจะพอสู้เงินเฟ้อได้แล้วอสังหาเช่นเดียวกันนะครับอสังหาเนี่ยถ้าถ้าแบบ เอ่อไม่นับซื้อมาขายไปนะซื้อมาขายไปมันอาจจะมากมากกว่า เอ่อกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าแบบปล่อยเช่าปล่อยเช่าจะอยู่ที่ราวๆ หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ชนะเงินเฟ้อแล้วผมว่าไอ้แถบแถบตรงเขียวเขียวอ่อนตรงเนี้ยผมว่ามันเริ่มชนะเงินเฟ้อแล้วนะครับกองทุนรวมก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่ากองทุนรวมก็ต้องดูนะครับว่ากองทุนรวมแบบเอ่อกองทุนนั้นน่ะลงลงเสี่ยงสูงเสี่ยงกลางเสี่ยงเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำนะครับแต่ว่า ก็โดยรวมแล้วโดยรวมแล้วกองทุนรวมก็ถือว่าเป็น เป็นทางเลือกในการลงทุนที่ที่โอเคนะแล้วยิ่งแบบ เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ อะไรเนี่ยนะครับก็สามารถลดหย่อนภาษีได้เช่นเช่นเดียวกันนะครับก็ก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับในในการแบบทางเลือกในการลงทุนนะครับ แล้วมาดูนะครับในในแถบสีเหลืองเนี่ยอันนี้หุ้นทองคำวัตถุมีค่านะครับอันนี้จะ ความเสี่ยงจะมากขึ้นแล้วนะครับอันนี้ถ้าใครเล่นได้ มันชนะแน่นอนนะครับสำหรับเงินเฟ้อนะครับแต่ว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยผลตอบแทนที่เอ่อความเสี่ยงที่ที่มันระดับหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยแต่ถ้าใครเล่นพลาดเนี่ย โอกาสการขาดทุนมันก็มีใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องต้องระมัดระวังนะครับในการแบบเล่นหุ้นเล่นทองคำวัตถุมีค่านี่ผมผม ผมอยากจะ พวกอะไรดีอะพวกแบบ เออผมไม่อยากจะพูดแบบยังไงอะ การเช่าพระ อย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นการลงทุนนะแต่ว่าในแง่ จริยธรรมอะไรอันอันนี้ก็แต่ว่าผมก็เห็นคนเล่นกันแบบเยอะมากนะครับหรือว่า Chanel นะครับกระเป๋าแบรนด์เนมอย่างเงี้ย ผมก็ถือว่ามันเป็นวัตถุมีเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่ามีคนหลายๆคนทำได้นะครับ แล้วก็เห็นชัดๆเลยว่าตอนนี้เทรนด์มัน มันขึ้นตลอดอยู่นั่นแหละผมผมก็ไม่ไม่เข้าใจตลาดนี้เหมือนกันแต่ว่านาฬิกาหรูอย่างเงี้ยนะครับไอ้พวกเนี้ยกระเพาะปลาอย่างเงี้ยครับ คือแบบ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนนะเพราะว่ามันมันทำให้แบบมูลค่ามันเพิ่มขึ้นอะไรที่มันทำให้มูลค่าระระยะเวลาผ่านไปแล้วมูลค่ามันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันถือเป็นการลงทุนดังนั้นเนี่ยสิ่งพวกเนี้ย มัน มันมันมันมีมูลค่าด้วยด้วยตัวมันเองดังนั้นเนี่ยมันมันไม่ใช่แค่กระเป๋าแบรนด์เนมหรือว่านาฬิกาหรูด้วยมันมันมีหลายอื่นมากมายเลยพวกวัตถุมีค่าที่แบบ อย่างแบบงานศิลปะอย่างเงี้ยครับมันก็ถือเป็นเป็นการลงทุนอีกรูปแบบหนึ่ง ก็ก็คือคือแค่อยากว่า มันมันมีหลากหลายมากในในโลกใบนี้อยากให้แบบ เปิดกว้างเปิดใจแต่ว่าก็เลือกเลือกมาสิ่งที่เราถนัดแล้วกันอย่าไปแบบเก็บหมดไม่ไม่ไม่มีทางเก็บหมดได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเอ่อการลงทุนที่แบบมีความเสี่ยงระดับหนึ่งชนะเงินเฟ้อแน่นอนถ้าทำได้ถ้าเข้าใจมันนะครับ แล้วก็ความเสี่ยงสูงนะครับพวกแบบอนุพันธ์นะครับพวก future option อะไรเงี้ยคริปโตเนี่ย forex นะครับ หรือเปิดบริษัทนะครับเปิดบริษัทก็โอ้โหผมพูดไม่หมดแน่นอนนะครับการการทำงานเปิดบริษัทเนี่ย มันมหาศาลใช่ไหมครับแล้วก็การปล่อยกู้อันนี้ปล่อยกู้ผมผมก็มีเพื่อนนะครับที่แบบ เออ เฮ้ยเขาปล่อยกู้แต่ว่าคือมันอาจจะผิดกฎหมาย มันผิดแหละมั้งผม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 มองว่ามันผิดนะแต่ว่า เพื่อนผมมันทำได้แบบโอ้โห ได้ดีเลยครับแต่แต่ผมว่ามันผิดกฎหมายนะนะต่อให้เซ็นสัญญาผมผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเออมันมันมันก็มันก็ถือเป็นการลงทุนแต่ว่าความเสี่ยงมันก็ค่อนข้างสูงอันนี้ก็ขึ้น อะไรผมแต่ว่าผมแนะนำนะครับอย่าไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายดีกว่าอันนี้จะจะปลอดภัยมากกว่าแต่ถ้าแบบเราศึกษามันแบบให้ชัดเจนนะอย่างถ้าปล่อยกู้อย่างเงี้ยเราก็มีเซ็นสัญญาหรือว่า ดอกเบี้ยเงินกู้ที่มันแบบ มีชัดเจนอย่างเงี้ยมันก็ได้เหมือนกันนะครับเปิดเป็นบริษัทปล่อยกู้อะไรเงี้ยผมเพราะมันเออมันไม่น่าผิดถ้าแบบถ้าเราทำเป็นให้มันเป็นลายลักษณ์อักษรนะผมว่ามันมันคงไม่ผิดหรอก ผมก็เห็นเพื่อนเพื่อนผมคนหนึ่งที่แบบ เอ่อสามารถปล่อยกู้โอ้โหแบบ ไม่ไม่ไม่ถึงขั้น เอ่อพอร์ตใหญ่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็แบบ พอร์ตเงินกู้แบบประมาณนึงแล้วกันแต่ว่าแบบสามารถหล่อเลี้ยงตัวเองได้แบบอย่างสบายๆเลยแล้วทำมาหลายแบบเกือบสิบปีแล้วเงี้ยผมก็ อะไรที่มันแบบใช้ระยะเวลาพิสูจน์มาแล้วเนี่ยถือว่าผ่านนะผมผมให้แบบเป็นเป็นอะไรที่แบบ โอเคเลยนะครับคือคือแบบในอนาคตมันอาจจะอ่าอาจจะไม่ดีเกิดขึ้นได้แต่ว่าโอเคยังไงเขาก็ได้ได้รับทุนมากลับคืนหมดแล้วอย่างเงี้ยมันก็โอเคแล้วใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย ก็สิ่งสำคัญนะครับคือ ลงทุนในในที่เราสนใจและที่เราถนัดนะครับ บางทีเนี่ย การสนใจคือการสนใจก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับคือมันทำให้เราแบบตั้งใจในการเรียนรู้ แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นคือเราต้องถนัดสิ่งนั้นด้วยนะครับ คือเราต้องมีแบบใจรักกับมันนิสัยถูกจริตกับมันนะครับมันถึงจะไปได้ไกลนะครับบางคนเนี่ย อาจจะไม่ถนัดปล่อยกู้อย่างเงี้ยไม่ไม่ทวงไม่เป็นอย่างเงี้ยนะครับคืออย่างเงี้ยก็ก็อย่าอย่าอย่าไปเล่น นะครับก็ไปไปทำอะไรสิ่งที่เราถนัดนั่นเองนะครับ หรือบางคนแบบชอบคริปโตชอบอะไรใหม่ๆเงี้ยมากกว่าหุ้นอันนี้ก็ไม่ไม่ผิดไม่ถูกอยู่แล้วครับซึ่งซึ่ง มันขึ้นอยู่กับ กับปัจจัยของของแต่ละคนมากกว่าบางคนเปิดบริษัทเงี้ยนะครับมันก็ค้าขายขาย Shopee ขาย Lazada ผมว่าก็มันก็เป็นการลงทุนเหมือนกันก็มันก็ต้องลงสต็อกใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยก็ ก็ คือคลิปเนี่ยตั้งใจแค่ว่า มันมีอะไรมากมาย มหาศาลในการลงทุน ขอแค่เลือกสิ่งที่เรา ความเสี่ยงของเราที่ที่เรารับได้แล้วก็ เราถนัดแบบไหนนะครับ ไม่ผิดนะครับที่คุณจะลงพันธบัตรเงินฝากสลากออมทรัพย์อะไรเนี่ยไม่ผิดเลยนะครับ แต่ว่าก็เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรามีรายได้ทางอื่นนะครับคือคือแบบอ่ะสมมุติใครทำโรงงานอย่างเงี้ยก็จะมาลงพันธบัตรอย่างเงี้ย เขาเขาก็ ไม่ผิดเลยนะครับเพราะว่าเขามีธุรกิจอื่นที่มันมันชนะเงินเฟ้ออย่างเงี้ยมันก็เป็นเป็นเป็นทางเลือกหนึ่งเท่านั้นเองอันนี้ก็เป็นแบบภาพรวมแล้วกันในการลงทุนว่าเป็นไอเดียนะครับเพราะว่าที่คนคนแบบเข้ามาในตลาดทุกคนเนี่ยคือต้องการ ให้เงินของเรามันงอกเงย ให้เราให้เงินของเรา มันชนะชนะดอกเบี้ยเงินฝากใช่ไหมครับไม่งั้นคนก็ไปฝากเงินกันหมดแล้วสิถ้าแบบได้เงินมาจะจะมาลงหุ้นทำไมล่ะ ก็ก็เพราะว่าเราต้องให้มันชนะเงินเฟ้อให้มันแบบงอกเงยนั่นเองนะครับให้มันโต โตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเหล่านี้มันโตได้ทุกอย่าง ผมยังเชื่อนะครับทุกอย่าง ถ้าเราเข้าใจมันอย่างแท้จริงเนี่ย มันทำกำไรได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะ ขยะจะ สัตว์เลี้ยงจะแบบ แค่อะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ผมผมก็ไม่รู้แบบ คือแบบมันสามารถทำเงินได้ถ้าเราแบบ เข้าใจมันจริงๆออกแบบโลโก้อะไรเงี้ยโอ้โหแบบเดี๋ยวนี้แล้วเดี๋ยวนี้ยิ่งแบบยุคดิจิตอลเนี่ย โอ้โหมัน ไปรวดเร็วมากครับยุคนี้คือแบบ เราจริงๆไม่ต้องตามให้ทันก็ได้ครับคือผมผมก็ยอมรับผมตามไม่ทันหรอกพวกแบบอะไรใหม่ๆแบบมาเร็วๆอะไรเงี้ยแต่ว่า คือก็ เลือกเลือกที่เราถนัดแล้วกัน เพราะว่ามนุษย์คนเราไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างครับ แค่แบบผมเคยพยายามจะแบบทำทุกอย่างมันมันมันไม่ดีสักอย่างครับคือเลือกสิ่งที่เราทำถนัดดีกว่า มันจะเหมาะสมมากกว่านะครับมันจะแล้วมันจะมีประสิทธิภาพมากกว่าด้วย อย่างใครเล่นอสังหาก็จริงจังไปเลยนะครับ หรือว่าใครเล่นหุ้น หรือว่าแบบเลือกเลือกมา สองสาม อย่างก็ได้นะครับ เพื่อจะไม่แบบให้มันแบบเหมือนกระจายความเสี่ยงอย่างเงี้ย หุ้นอสังหาทองคำอย่างเงี้ยโอ้โหแค่นี้ก็แบบเอาไม่ลงแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็คลิปนี้เป็นเป็นไอเดียว่าลงทุนอะไรดี ลงทุนอะไรดีก็เนี่ยครับมันหลักๆมันมีประมาณเนี้ยแต่ถ้าแยกย่อยเนี่ยการเปิดบริษัทนี้มันมันแตกไปเยอะใช่ไหมครับ อันนี้มันก็เกินไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็โดยหลักเนี่ยที่ผมหามาเนี่ยมันมันมีประมาณเนี่ยมีแค่เนี่ยที่แบบที่แบบ สามารถแบบเอาเงินแบบไม่กี่บาทไปลงทุนได้นะครับเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Lucid Trader ของเราด้วย คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการเทรดทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ